เพิ่งรู้ว่าการเป็นคนท้องมันเหนื่อยก็ตอนที่ท้องได้ 7 เดือนแล้วนี่แหละ ก่อนหน้าเนี้ยสบายมาก เดินตัวปลิวเลยทุกคน พอท้องเริ่มโตก็เริ่มอึดอัดตัวมากขึ้น ก้มๆเงยๆก็ไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อน เดินเยอะๆยืนนานๆก็ท้องแข็ง กินเยอะก็กรดไหลย้อน กินได้ทีละนิดเดียวเอง ทำอะไรมันก็เหนื่อยขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนเคยทำงานได้เยอะๆแบบน้องก้อยก็มีแอบนอยนิดนึง แต่ต่อจากนี้เนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนหน้าที่จริงๆสักทีละ เตรียมตัวรับบทเป็นคุณแม่ ใช้พลังกายเลี้ยงลูก และใช้พลังสมองในการทำงานแทน งานในสวนอะเราก็เคยทำเองมาหมดทุกอย่างละ ทำเป็นหมดทุกอย่างละ ถึงเวลาจะต้องจ้างคนอื่นช่วยสักที แต่ก็โชคดีที่ตั้งแต่ท้องเนี่ยคุณพ่อเขาก็น่ารักมาก ตอนนี้งานในสวนคุณพ่อเขาก็เหมาทำคนเดียวเลยค่ะ ทั้งตัดหญ้ารดน้ำเด็ดดอกหอม ปลูกหอมแล้วก็งานอื่นๆในสวนทั้งหมด คุณแม่ท้องแบบเราก็สบายใจหายห่วงเลยค่ะ ก็ทำหน้าที่ทำการตลาดขายของวนไป ถึงร่างกายเราจะทำงานหนักๆเยอะๆไม่ได้ แต่ความรู้ในหัวเราก็ยังแน่นอยู่ ยิ่งให้ความรู้พี่ๆ FC สบายมากเลยค่ะ ช่วงนี้น้องก้อยก็ต้องพักเยอะๆ เพราะอีก 2 เดือนกว่าเนี่ยก็จะคลอดน้องแล้วค่ะ ทำงานเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวจะคลอดก่อนกำหนดเอาได้ รักงานอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องรักตัวเองแล้วก็เด็กน้อยในท้องด้วย แค่ทำงานบ้านเนี่ยก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้ว พอถึงวันนี้เนี่ยเข้าใจความรักของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ว่ากว่าคุณแม่เนี่ยจะอุ้มท้องแล้วก็เลี้ยงเราโตมา พ่อแม่ต้องเหนื่อยแล้วก็เสียสละมากแค่ไหน ส่วนพันธุ์หอมรอบนี้พร้อมส่งวันที่ 30 เมษายนนะคะ หากพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจอยากจะมีพันธุ์หอมสายพันธุ์โบราณเอาไปปลูกไว้รับประทาน หรือเอาไปปลูกขายสร้างรายได้ ตอนนี้ก็สั่งจองกันเข้ามาได้แล้วนะคะ หอมแบ่งเลยหรือว่าบัวเลยเป็นหอมสายพันธุ์โบราณค่ะ ซื้อพันธุ์ครั้งเดียวเนี่ยสามารถขยายต่อได้ตลอดชีวิตไม่ต้องกลับมาซื้ออีกแล้วนะคะ ปลูกกินก็ได้ ปลูกขายก็ดี ถ้าพี่ๆสนใจก็ลองทักแชทมาสอบถามน้องก้อยก่อนได้นะคะ ตอนนี้มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกับการจะได้เป็นคุณแม่มากเลยค่ะ ฝากพี่ๆ FC รักแล้วก็เอ็นดูเบบีน้อยที่กำลังจะเกิดมาด้วยนะคะ